สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ ซัดเดือดหากินกับเด็ก รถทัวร์คว่ำถล่มบาสตี้ รับเลี้ยงเด็กเพื่อสร้างคอนเทนต์เรียกยอดวิว มีดราม่าอยู่บ่อยครั้งสำหรับเน็ตไอดอลสาวสองและยูทูบเบอร์ชื่อดังบาสตี้ ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นรับน้องอลิส ลูกของพี่สาวมาเลี้ยง แต่สุดท้ายพี่สาวมาขอคืน อีกทั้งยังเคยมีดราม่าเรื่องการศึกษาที่บอกว่า เมื่อก่อนโดนดูถูกว่าบาสตี้เรียนไม่จบหยุดแค่ม สาม ตอนนี้รู้ยังคะว่าเรียนไปทำไม หาเงินดีกว่าค่ะ สบายในอนาคต แฮชแท็ก ความคิดส่วนตัว จนได้โดนทัวร์ลงและจัดหนัก โดยชาวเน็ตของขึ้น บาสตี้ รั่นเรียนไปทำไม หาเงินดีกว่า และล่าสุดบาสตี้เจอชาวเน็ตถล่มยับอีกครั้ง หลังจากที่ทำคอนเทนต์ โดยเอาน้องอลิสมาออกคลิปด้วยกัน จนหลายคนมองว่าคอนเทนต์ของเธอนั้นแย่มากๆ เหมือนการเอาเด็กมาหากินเรียกยอดวิว และยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่มองว่าเป็นเรื่องปกติ และให้การสนับสนุน แต่เสียงส่วนใหญ่มองว่า เขาเคยไปเตือนเรื่องนี้ เรื่องการป้อนน้ำก่อนสามเดือนก็ไม่ฟัง เตงคิดเหมือนกันเลย นี่ไม่กล้าเม้นในเฟซ เดี๋ยวลูกหาบของนางจะงง ตั้งแต่นางดราม่าตัดพ้อ อยากเอาน้องคืนมาเลี้ยงเอง ทั้งๆที่น้องอยู่กับแม่แบบสงบสงบ พอเอาน้องมาก็ทำคอนเทนต์ตลอด ไลฟ์ดึกดื่น ทำเอาน้อง ทั้งๆที่ควรจะได้ใช้ชีวิตแบบเด็กปกติ กับแม่เขางงมากที่มีคนเม้นอวย ไม่อยากสงสารเลย ตอนที่แม่ของเขามาเอาลูกคืน ดูออก ตอนนั้นก็คอนเทนต์เหมือนกันแหละ และล่าสุดบาสตี้ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่ทัวร์ลงอย่างหนักโดยเธอได้ระบุว่า ก่อนจะบอกว่าเอาเด็กมาทำมาหากินโดยการทำคอนเทนต์ เคยรู้ไหมว่าเบื้องหลังทำอะไรเพื่อลูกบ้าง เลี้ยงเขามาตั้งแต่ทารก ซัพพอร์ตทุกอย่าง อย่าเกลียดเพราะเราเป็นกระเทย กลัวว่าเด็กจะลำบากหรือเลี้ยงเขาไม่ดี เราเลี้ยงเขาดีมากจนถึงมากที่สุด ส่วนเด็กที่ไม่มีพ่อคนนี้ เขาก็ต้องการความรักไม่ต่างอะไรจากพวกคุณเลย เขาได้รับความอบอุ่นจากเราไปไม่น้อยกว่าใคร และอย่าพยายามหยามเหยียดคนอื่น เขาได้ดีให้จมเพราะคุณแค่ไม่ชอบ ก็บล็อกไปก็เท่านั้นเอง แฮชแท็ก บางคำพูดของพวกคุณทำให้เด็กหลายๆคนที่ไร้โอกาส อาจจะหมดกำลังใจจากคนที่กำลังเลี้ยง ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องข่าวดังหวยเด็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ